สวัสดียามแลงนะคะฝรั่งน้อยไปแล้ว1 ทุ่มตอนนี้ออกมาเดินเล่น รับบรรยากาศสดชื่นยามเย็นหน่อยนะคะพี่น้องคะ โอ้ท้องฟ้า1 ทุ่มเบลเยียม ตามฝรั่งน้อยไปจ้า ฝรั่งบ้านนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะสามียายจ๋าทำงานมาไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวผักมาให้เมียใส่ตู้เย็น เหนื่อยนั่งอยู่หน้าทีวีโกนซอดๆแล้วพี่น้องค่ะ หน้าที่วันนี้ การออกมาเดินเล่นกับลูก <laughs> ก็เป็นหน้าที่ยายจ๋านะคะเพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนปิดเนาะ เด็กน้อยก็ อยู่บ้านถ้าแม่ทำงานก็ไม่ได้ไปไหนเลยยิ่งตอนเนี้ย ปู่ก็อยู่โรงพยาบาลนะคะ ยาดาก็กลับไปอยู่กับแม่แล้วเนาะติดโควิดด้วยยาดานะคะแม่ของ ลูกสาวก็ดีขึ้นเนาะแม่น้องยาดา เช็ควันนี้ไม่มีแล้วยังเหลือแต่ยาดานะคะ <laughs> อันนี้ไม่มีเพื่อนเล่นเมื่อวานโดนขังอยู่บ้านเพียงคนเดียวมาทำงานอย่าลูก
Mama, ik nooit zo, nooit meer ga ik
อันนี้บอแบ้เลยนะกี้
zo doen daarop, dat mijn voeten doen al pijn.
ยะ
En ik ben al bijna daar tegen gebokst.
อุ้ยลองดูลองดูเล่นท่าใหม่เขาบอกจะใช้มือ
Want het is zo moeilijk om gewoon dit te doen de hele tijd.
ค่อยๆฝึกไปลูกค่อยๆฝึกไปโอเคอ่ะลองตรงนี้ไม่มี รถ
Ik ga er hard af met springen.
อ่าฮะลองดูนี่
Want anders als ik blijf erop, ga ik tegen de muur.
โอ้ยภาคดีแท้อ่ะลองดูทำให้ดูหน่อย
Wat?
ยะ
Zodat ik zo doe.
โชว์นะกี้
Ja, ik denk dat ik beter naar voren moet op mijn positie.
โดนบัดเยกันลูกล้างซามไม่เจ็บเป็นใช้ได้มาม่าไม่อยากให้ยูเจ็บ <laughs> เล่นแบบไม่เจ็บอะโอเคโอ้ย คนตาขาวนะไปอย่างช้าๆเนาะ ยิ่งถ้ามีเพื่อนนักเรียนนะเพื่อนที่โรงเรียนมาด้วยโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุกแล้ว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  <laughs> มาม่าตามไม่ทันนะคะ <laughs> น้องไอซ์ ฝรั่งน้อยถามให้ออกมาเดินเล่นเองนะวันนี้บอกมาม่าพาฉันออกไปเดินหน่อยต้องการอากาศว่าซั่น <laughs> เพราะ2 วันอยู่ในบ้านเนาะพรุ่งนี้ยายจ๋าก็กลับไปทำงานตามเคยนะคะพี่น้องคะ ปู่ วันนี้ยังไม่รู้ผลเลยเนาะน้องสาวคนเล็กจะไปเยี่ยม ต้องเข้าทีละครอบครัวนะคะ ยายจ๋ากับสามีก็ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเลย เนาะชมดอกไม้ ข้างล่าง ก็รออีก เย็นๆประมาณ เขาจะโทรถามว่ายังไงอะไรนะคะ ยังไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็ ปลอดภัยแล้วพี่น้องคะเนาะ รอผลตรวจรอให้แกมีแรงดีขึ้นให้น้ำเกลือ ให้เลือดนะคะ โอ้สดชื่นตรงนี้ อยู่แต่ในบ้านก็ไม่ได้เห็นอะไรเนาะพอออกมาข้างนอกมันก็ สดชื่นงามตานะคะ แอน เอาเจ็บมือ <laughs> ต้องฝึกบ่อยๆฝึกทันไหมบอกว่าจะขึ้นไปอีกรอบข้าง
มาจะตามทุกวันลูก
บนลงเนิน
Blijf hier. Ik zal komen.
โอเคเขาบอกว่ารออยู่ตรงนี้ <laughs> รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวฝรั่งน้อยมานะเพราะทางลงจากบ้านยายจ๋าเนาะอันนี้ก็คือทางลงมา มันจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะเขาบอกว่ามันจะเร็วมากเลยนะหมามาอยู่รออยู่ตรงนี้ว่างั้น <laughs> ฝรั่งน้อยขี้โม้เด้อพี่น้องจ๋า งั้นเราก็มานั่งรอคุยกันก่อนเลยเนาะยามเย็น <laughs> สงสัยจะได้อยู่แค่หน้าบ้านตรงนี้แหละเอาตามใจเขานะคะ เนาะ เงาเงานิดนึงถ้าเกิดว่ายาดาไม่อยู่เนาะอยู่ก็ทะเลาะกันดีนะคะสองน้าหลาน เห็นโทรหาลูกสาว <laughs> บอกคนป่วยยังไงดื้อสุดๆว่างั้น <laughs> ยาดา ลูกสาวบอกว่าเอายาดาไปเลี้ยงเลย เหนื่อยแล้วหมาม้าว่างั้น <laughs> สองแม่ลูกอยู่ด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์นะคะ โอ้ สดชื่นมานั่งใต้ต้นไม้เย็นสบาย ในเวลา1 ทุ่มพี่น้องคะ เนาะ ชีวิตที่นี่ก็อย่างนี้แหละหงอยๆเงาๆนะคะไม่เหมือนอยู่บ้านเราโอ้ยไปไม่ทันแล้วมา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 แล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วเอาจริงนะ <laughs> เห็นแดดอย่างนี้ก็ลมเย็นหนาวจ้อยๆเหมือนกันนะเนี่ยยายจ๋าไม่ได้เอาเสื้อคลุมออกมาพี่น้องคะ รอฝรั่งน้อยเนาะ อากาศที่นี่บอกเลยว่า โหบอกเลยนี่ลมเย็นจ้อยๆเหมือนเขาค้อ <laughs> ฮ่า เนาะ บางครั้ง คิดมากก็เหนื่อยนะคะต้องหาเติมพลังให้กับตัวเองธรรมชาติบ้างเนาะ บางทีคุยกับแม่เมืองไทย ก็มีแต่เรื่อง ระบายลูกๆหลานๆนะคะเพราะคนแก่เนาะห่วง ห่วงคนนั้นออกคนนี้ สารพัดความคิดของคนแก่นะคะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวดูฝรั่งกันนะคะพี่น้องคะ อุ้ยแต่เขาลงมาเร็วอ่ะมันลงเนินเนาะ <laughs> โอ้เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน ใช้มือเบรกแบบนั้นเหรอ โอ้ย <laughs> ลงมาอย่างเร็วเลยนะ พี่นกตะกี้ ฮะ ระวังนิ้วอ่ะถูถลอกอ่ะลูก สงสารฝรั่งน้อยนับวันมาม่าจะไปแล้วก็เศร้าสร้อยเหงา
Maar dat was gevaarlijk.
เพราะว่าครั้งนี้แม่หนีไปเมืองไทยคนเดียวครับผม ย่า มาโนเมาเขาไม่เอาไปถูถนนนะ
Oh, dat is warm.
อาย่ามาม่ารู้มันก็ร้อนสิหินน่ะ
Nee, raak eens, raak eens, raak. Nee, ik weet niet hoe warm, raak gewoon.
มาม่ารู้ว่ามันต้องร้อนลูกโอ้ย ถูหินมาขนาดนั้น <laughs> บอกว่าเหงามากเลย
Mama,
ครับผม
die muur, als ik niet zo gedaan heb,
อย่า
als ik bijvoorbeeld hier zo gedaan heb,
อ่าฮะ
dan ben ik al tegen de muur.
อย่าเอายืนหน่อยดีวิ่งหน่อยดี ฮะ
Kan ik even terug naar die lijn?
อย่าจะทำอะไรก็ทำไป เอาที่สบายใจเลย
Oh my god, ik ben gestrest.
เสก เขาบอกกลัวมันลงมาเร็ว
Mama,
<laughs> เขาบอกว่ากลัวลงมาเร็วเครียดมากเลยว่างั้นกลัวแบบเบรกไม่ได้
ik was bijna nog eens tegen die boom.
<laughs> อุ้ย ใช่มันต้อง โค้งตรงนี้เกือบเตลิดไปชนต้นไม้ว่างั้น <laughs> ครับผม
Maar hoe snel het was. Mama, ik had, want zo zitten is moeilijk
อ่าฮะ แล้วทำไมไม่ลุกขึ้น
om direct zo te doen, zo te draaien bijvoorbeeld.
ยืนน่ะ อย่า
Daar.
มันเป็นทางโค้งมันก็ต้องเอียงเพื่อที่จะหมุนว่างั้น
Daar.
<laughs> โอ้ยคักหลายนะคะพี่น้องขาฝรั่งน้อยเรา
Daar.
พูดถึงได้ออกมาข้างนอกได้เดินชมบรรยากาศเนาะ ดอกไม้สวยๆมันก็ชื่นตาชื่นใจนะคะ นี่เขาเรียกดอกอะไรหอมด้วยนะเนี่ย หอมเกสรนะคะ
We kunnen misschien naar die kippen en die schapen.
โอเคน้องไอซ์บอกชวน ไปดูไก่ไหมว่างั้น
Naar lood.
โอเคครับผม
Jee.
หนูจะเดินไปอ่ะลูก ไปตามใจฝรั่งเดินรอบหมู่บ้านกันพี่น้องค่ะ
Beter jij met elektriciteitsstep.
โอ้นี่ <laughs> เวลาเดินนี่คุยเก่งมากนะคะ
Dan kan je zo bijvoorbeeld klein plantje. Zeg.
<laughs> น้องไอซ์เป็นคนชอบพูดเหมือนหมามานะ คุย เก่ง
Altijd praten met vrienden en vriendinnen.
เนี่ยเวลาเดิน
En bijna nooit met mij.
ออกมาเดิน เล่นเนี่ยเขาจะคุยเก่งมากๆมาเร็วเดินมาเร็วตามมา
Ja?
<laughs> ยะครับผมแหม
Wauw, dat is lang.
วัสดีสะ
Kijk hoe lang dat is.
วัสดีสะ
Kijk hoe lang dat is. Normaal helemaal tot de grond.
อ่าฮะ
Helemaal.
ย่าสิงโตโอ้ย
Zo'n lange. Goed raken. Maar pas op
ไหนโอ้ยอันนี้ต่อ
bij. Als je die aanvalt, gaat hij terug aanvallen.
เนี่ย ตัวต่อ
Maar dan gaat hij ook dood. Oké, en nu mag je die aanraken, die wijze.
เนี่ย สวยงาม เดินรอบหมู่บ้านออกกำลังกายยามเย็นกับฝรั่งน้อยนะคะพี่น้องคะ
Maak de video van mij.
เนี่ย
Niet te dichtbij, niet te dichtbij.
ธรรมชาติแสนสวย
Niet te dichtbij. Anders gaat hij op je telecamera zelf.
เนี่ย ตัวต่อนะคะ
Nee, te dicht bij mama.
ไปแล้วไปแล้วอันนี้ก็สวยงาม
Nee. Nee, die blijft hier.
สีม่วงเขาก็หอมอ่อนๆนะคะ
Lekker.
อือหือ หอมอ่อนๆหอมไหม
Ja.
โอเคเดินต่อเลยลูกไปดูซิว่าวันนี้เราจะมีดอกไม้อะไรให้ พ่อแม่พี่น้องคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายชมนะคะ ดูบรรยากาศหมู่บ้านนะคะอันนี้เรารอบหมู่บ้านเนาะ ยามเย็นที่เงียบเหงา
Wel.
เสร็จแล้ว <laughs> ตามฝรั่งน้อยไปเลยค่ะพี่น้องคะ เดินเล่นเดินเล่นนะคะ
Mama?
หมู่บ้านสดชื่นเงียบเหงาเนาะ
Moet ik een trucje laten tonen met de skateboard?
พอทุ่มนึงละ
Ik zal beter op gras doen, want op steen gaat veel pijn doen.
อ่าฮะ อ่า
Ja, dit nog, ja, ik denk dat ik dit gezien heb bij zus.
อ่ะ อะไรอ่ะ
Nee. Oh.
อ่ะแล้วมันก็ <laughs> แล้วมันก็วิ่งไม่ได้ไง
Ja, dat is waarom ik niet op steen gedaan heb. Want als ik val, ik zal vallen.
อย่า โอ้โหเขาบอกว่าต้องมาโดดกับขี้หญ้า
Het zal veel pijn doen. Dus ik ga op gras doen.
ว่า งั้น ถ้าเกิดว่าฝึกกับขี้หญ้าก่อนให้เขาเก่งก่อนถึงจะมาทำกับถนนไอ้ถนนนะฮะครับผม
Eén keer dat ik mag dat trucje doen van zus, ik was gevallen op de steen.
อือฮึ Ja, dat begint altijd ลูก
En mijn hoofd begint hard te bloeden.
Ja, oppassen ลูก
Want hoofd eerst, helemaal tot mijn voet.
ต้องระวัง
Ik heb hard gehuild.
อือฮึ
Want
ต้องระวัง
en dan heeft zus, ja, zus heeft dat zelf gezegd.
นะ อือฮึ
En dat is waarom ik dat gedaan heb op gras.
Ja
Want dat is niet zo hard als steen. Ik raak barbecue. Kunnen we barbecue?
อื ม
We kunnen we barbecue doen?
ย่าทำบาร์บีคิว you ไม่กิน you ถามกินทำไม
Ik...
<laughs> you ชอบแค่เล่นน่ะ you ไม่กินน่ะแล้วจะถามกินบาร์บีคิวทำไงเดินมาหอมบ้านเขาทำบาร์บีคิวพี่น้องคะ
Mama? Mama?
อือหือ
Papa? Waarom is papa soms nooit bij hem?
ป๊าป๊าเหนื่อยไงลูกป๊าป๊าทำงานน่ะลูกเขาบอกป๊าป๊าไม่ออกมาสนุกเดินด้วยเล่นด้วยกับเขาเลย
Maar
ป๊าป๊าเหนื่อยไงลูก
waarom is papa niet zo vaak
อย่าปล่อย
bij hem? Wat was dat lawaai?
อย่าโซป๊าป๊าแต่กันนี้วิสเลนนะลูก
Wat?
<laughs> ป๊าป๊าเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนไม่ได้นะคะเอาจริงนะ เหนื่อยงาน
Mama.
ช่วงนี้ก็คงห่วงพ่อคิดมากด้วยเนาะ
Auw.
หลายสิ่งหลายอย่างนะพูดถึงอย่าลูก
Ja. Zit daar.
เจ็บตา เปลี่ยนแปลงไม่ได้ <laughs> มันไม่มีอะไรที่จะถูกใจเราทุกอย่าง นะ
Mama, weet je nog de dag
อย่าลูก
van zo dit, dat we zo allemaal dingen verbrand hebben
อือหือ
in tante Sophie zijn huis?
อย่า
Dat papa een hele zak gouden dingen gedaan heeft.
อือฮะ
Ken je dat nog? De zak van heel...
มาม่าไม่รู้แล้วจำไม่ได้เขาพูดเรื่องป๊าป๊าไปบ้านอาว่างั้น
Dat was een hele familiefeest.
โอเคอย่า งานวันบ้าน อาเขา
Dat ik mijn vinger verbrand heb en
อย่า
in de zwembad gedaan heb.
Not from in December <laughs> ยังหนาวอยู่เลย
En ik weet niet meer wie mij bijna in de water gegooid heeft.
เล่นน้ำนะคะไป กินข้าวบ้านอา
Bijna in de water. Maar bijna in.
นานแล้วไม่ได้รวมครอบครัวเขาว่างั้น Family Day เออเฮ้ยฝรั่งน้อยถามอยากรวมญาติช่วงนี้รวมญาติไม่ได้ปู่ไม่สบายนะคะ
Mama, mama,
เออ
de leukste ding dat ik gedaan heb, was eigenlijk de kist. De dingen verbranden.
ยะ
Meestal die kistje, mama.
ยะ
Ja, ken je die kistje niet meer?
ชอบที่เขามีกองไฟ
Ken je die kistje niet meer?
ว่างั้น อือฮึ
Wat ik gedaan heb met die...
น้องไอซ์เดี๋ยวนี้ไม่ยอมนะเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยบอกตรงเลยตั้งแต่เริ่มปีที่แล้วเขาเริ่มจะพูดไทยน้อยลง
Wat ik zo gedaan heb met die gouden... Die
ลืมเมืองไทยหมดแล้ว
kleine oude dikke kistje.
น้องไอซ์หนูต้องพูดไทยนะลูกหม่าม้าไม่รู้เรื่อง เอาจริงๆเอาจริงๆหม่าม้าไม่รู้เรื่อง
<laughs> Niet waar. Dat is niet waar. Dat is niet waar. Dat is niet waar.
ถ้าอยู่ไม่พูดไทยกับหม่าม้าหม่าม้าไม่พูดไทยด้วย
Oh, hoe weet je dat ik Nederlands praat?
เนี่ยแล้วยูเข้าใจหม่าม้าทุกคำแต่ยูไม่ยอมตอบ
<laughs> Maar
ตอนเด็กๆหนูพูดไทยเยอะกว่านี้
nee.
จริงๆ หนู
Ik ben niet eens van Thailand geboren.
แล้วเวลาหนูพูดกับยาดาทำไมหนูพูดได้อะเพราะอะไร ฮะทำไมหนูพูดกับยาดาได้เวลาหนูพูดไทย ทำไม พูด
Dat zijn de woorden dat ik weet.
อ่า
En de woorden dat ik niet weet, zeg
อ่า
ik dat in Engels of in Nederlands.
ยา อู้กุหลาบตรงนี้งาม
En soms vraagt je dat wat dat betekent.
เขาบอกว่าบางคำเขาพูดได้เขาว่านั้นยาดาตอนมาใหม่ๆเขาคิดว่าน้องพูดภาษาที่นี่ไม่ได้นะคะ มักซิมเนี่ยน้องไอซ์เนี่ยก็จะพูดไทยกับยาดาทุกคำแต่ตอนนี้ยาดาเริ่มเก่งภาษาที่นี่แล้ว
Nee, waar. Ja, dat weet ik.
เนาะเริ่มได้ภาษาดัตช์ที่นี่แล้ว
Mama, ja, dat weet niet zoveel van Thais.
เดี๋ยวนี้ยาดาพูดเก่งภาษาที่นี่แล้วน้องไอซ์ก็เริ่มจะไม่พูดภาษาไทยแล้วนะคะมันจะมีช่วงหนึ่งเนาะ ในตอนขึ้นป.1 ครูที่นี่นะคะเขาจะบอกว่า เด็กอะลูกครึ่งอะจะ มีปัญหา
Mama, ik denk dat zijn bessen.
ภาษา
Ik denk dat zijn bessen.
มันกินไม่ได้
Dat in bloemen verandert.
ได้ยาอะไรบรูมาพรัน
Oh, dat is gewoon de schil.
ยา
Dat is gewoon de schil.
อือฮึ
En dan, tot dat blijft.
มันก็ แล้วเขาบอกไม่ให้เราพูดกับลูกนะยายจ๋าเคยดุเขานะคะ
Mama, eerst is dat zo.
เนาะ ทีนี้เขาจะเชื่อฟังครูมากกว่าเราเนี่ย
Zeg. Eerst is dat zo.
เนี่ย
Dan zo.
เนี่ยอันนั้นโอเปนนะ
Dat, nee, dat is al open.
อ่าฮะ
En dan die daar.
ปิดจ้ะ
Van deze.
ยะ
Dan gaat dat beginnen zo.
โอเคไปค่ะนกซัปเปอร์
Zeg.
ไปยัง
Dan begint dat zo te zijn.
อย่าจะรอบหมู่บ้านไหมเนี่ย
Met polen.
ฝรั่งเว้าไหล ลูกผู้ใดวะ
Maar dat gaat blijven groeien tot daar zo nectar is.
อ่าฮะ
Voor de bijen.
โอเค we go
Ik mag nooit jou leren.
<laughs> ไม่รู้
Van die klok dat ik jou geleerd hebt.
ยะ อือฮะ
Mama.
ยะ
Ken je dat niet meer?
ไม่รู้
Dat ik jou geleerd heb.
เออหนูเรียนอะไรหนูบอกอะไรมาม่าสอนอะไรมาม่า
Van die klok.
ฟังดิโคก
Van die uur bijvoorbeeld.
อ่าฮะ
Bijvoorbeeld, wat is dit, mama?
ไม่รู้
Kijk, wat is dit dan?
เวลานะ
Oh my god, je hebt echt jouw memory verloren.
<laughs> ก็บอกว่าเธอเป็นโรคหลงหลงลืมลืม
Ik weet het nog zelfs, dat ik jou probeer te leren
เอ้ยมาถึงแล้วได้
om klok te lezen, mama.
อย่า
Want van boven is 12
อ่า ฮะ
en als de kleine streep tot 12 is,
อ่าฮะ
dan is dat een uur. De kleine streep is een uur.
โอ้โหฟังนะฝรั่งบอกว่าฝรั่งน้อยบอกว่า มา ม่า
En de lange streep is de minuut.
อยู่เป็นอะไรอัลไซเมอร์แล้วลืมหมดแล้วสมอง
Kippie, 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 eeuw, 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 nee, eeuw, eeuw,
<laughs> กิปปี้กิปปี้ ยาทำไมชาร์ปให้นมลูกอะลูก
eeuw.
โอ้โห
Nee, dat is niet eens een non, dat is een piemel.
อย่าแหวน
Nee, dat is een jongen. Dat is een jongen.
<laughs>
Die kijken.
นม
Wat is enorm?
มาถึงแล้วนะคะแม่ เดินมาวนที่เดิมมุมที่เด็กๆชอบเนาะไก่ที่นี่ตัวใหญ่ แม่ มาแล้วแม่ <laughs> อาแบนไก่คนงาม ไม่ได้มีอาหารมาให้กิน ครับผม นิ่งมากเลย <laughs> ดาราหน้ากล้อง ดาราหน้ากล้องนะคะ นิ่งมากเลยไม่กลัวด้วยค่ะ
Mama, wil je een schaap hebben?
ไหนอะ
Een schaap.
ทำไมอะ
Ja, maar dat staat, je mag
กบอ่ะ
schaap te koop.
โอ้ไม่เอา เอาไปไว้ตรงไหนอ่ะฮะ
Dan kunnen we wol krijgen en dan kun je dat eten.
เนี่ย
Dan kun je dat eten.
บาร์บีคิว
<laughs> Nee, eerst
<laughs> มาม่าไม่กินแกะ
Mama, eerst zo laten leven.
โอเคเดินต่อ
Mama, eerst zo laten leven
เดิน ต่อนะคะ
tot bijvoorbeeld tot de avond. Maar de kippen volgen jou.
ดูแสงอาทิตย์หลัวๆ นะคะ
Nee, de kippen volgen jou.
ยังสูงลิบอยู่เลย1 ทุ่ม
Ik denk dat je eten hebt.
เดินวนรอบไปนะคะ สดชื่นเนาะถ้าได้ออกมาอย่างนี้ เมื่อก่อน ตอนไม่มีลูกตอนท้อง ยายจ๋ากับสามีเนี่ยจะเดินรอบหมู่บ้านเนี่ยทุกวันตอนเย็นเพราะท้องใหญ่ๆเนาะออกกำลังกายจะได้คลอดง่ายตามหมอบอกสามีก็จะควงแขนเดินรอบทุกวันนะฮะ โอ้ มาดูฝรั่งน้อย เป็นเวลาแห่งความสุขมาก พาเมียเดินรอบหมู่บ้าน ทุกๆเย็นตอนเย็นๆประมาณทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ยจะอากาศดี เนาะ
Moet je laaien?
จริงๆตั้งแต่เป็นโรคโควิดหรือว่าเกิดขึ้นเนี่ยในหมู่บ้านเงียบเหงาไปหมดเนาะดูเงียบสมัยก่อนนี้เด็กจะแซวแตก เล่นกันข้างนอกเต็มโอ้โหนั่งเฝ้าเลยเหรอ จุ๊บหน่อยดิ จุ๊บหน่อยดิ เอามืออ้ายหน่อยลูบหัวหน่อย <laughs> เนาะ
Maar alles aan mij bij, ik ga boos op jou ben.
มาม่าทำงานป๊าป๊าทำงานก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ สมมติว่าม้าอยู่บ้านป๊าป๊าทำงานก็ไปไหนไม่ได้เนาะ
Ik wil de wol aaien.
มาขี้ เกียจขึ้นรถเมล์ไม่ใช่อะไรนะคะ ก็ต้องรอพร้อมหน้าพร้อมตาไปไหนถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์ตรงกันอย่างเงี้ยก็จะได้พาลูกเที่ยวบ้างน้องไอซ์อยากไปสวนสัตว์เหรอลูก ไปดูวันไหนมาม่าอยู่วันเสาร์
Maar je weet, dat is hoe dat die dat maakt, hè.
อือฮึ อย่าอือฮึอย่าขนเข้ามาทำเป็นไหมพรมว่างั้น
Zo de rand, de wol.
โอเคสวัสดีค่ะน้องไอ
Nee, nee, nee.
ซ์ ดาดาน้องไอซ์
Nee, zeg het ook tegen de schaap.
<laughs>
Nee, de
โอ้นั่งเฝ้าอยู่เนี่ย
Die kleine.
<laughs> อยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ไปไหนแล้วใช่ไหม เอ๊
Hallo.
มักซิมจุ๊บ
Wat?
แกะ <laughs> ไม่ใช่แล้วหนูทำอะไรไม่ใช่เพื่อนนะมักซิมจุ๊บเหรอ
ไม่ใช่ Nee, ik doe mijn gezicht daar dichtbij.
พูดไทยว่าไง
Dat ik dat beter kan zien zo.
เอาดูตาด้วยโอ้โหตามองตาพาอูลาไว้วัน
Zeg.
<laughs> เนาะ
Maar kom aaien gewoon. Even aaien.
อาย ชาบเจอ
Dat is een kinder.
กินจะ
Wat?
วันนี้ซะร้องว่าไงอะเพลงอะ
Nee, wacht even, wacht.
เพล งสลาปสลา
De schaapje slaapt.
บกินจะสลา บ
Daar buiten loopt een schaap.
เต้นโลเป็นสกาบ
Die
นับแกะ1 2 3 4 บุ่ มสลาป
Mama, dat is zo één schaap, twee schaap, drie schaap, vier schaap, vijf schaap en boem.
เนี่ย อย่า บุ่มสลาบดรีม
Slaap. Wat? Sleep dream.
sleep dream <laughs> slaap dream
Maar kom maar, quick, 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 quick. Wacht, dat is kak.
โอ้นี่อ่านกลมมาชินิส
Oh, dat is de zo van dat dingetje dat uit
ยาเขามันกำลังจะขึ้นมันเป็น
zijn hoorn.
ยามันเป็นแกะเบบี้เขายัง ไม่โผล่
Dat is de hoorn, mama.
เนี่ยเขากำลังจะโผล่
Mama, kom gewoon aaien.
โนพอละ อยู่อายคนเดียวมือเหม็น
Zeg gewoon.
อีมือเหม็น
Hoe hij? Hoe hij?
<laughs> ไม่ใช่ได้ไงมือเหม็น
Dat is niet kak. Dat is niet.
ไม่กักแต่กลิ่นแกะมันเหม็น <laughs> เอ้ย
Kom ruiken nou.
<laughs> นี่
Oh ja.
โอเคนะคะวันนี้ก็เอาบรรยากาศเนาะรอบหมู่บ้านเดินเล่นมา
Mama? Mama? Nee?
ให้ชมสบายๆพักผ่อนนะคะชีวิตในต่างแดนหาความสุขง่ายๆรอบตัวค่ะพี่น้องค่ะ เงียบเหงารถก็ไม่มีเพราะเขาเข้าบ้านกันแล้วคนทำงานเนาะ
Nee, ik kom naar jou.
ยา
Wil je eten?
ฮะ
Wil je eten?
ออกมาแบบนี้ก็สดชื่นอากาศกำลังเย็นสบายเลยนะคะ
Mama, kan ik ook even?